สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ช่วงเย็นนะคะ หรือจะเป็นช่วงค่ำก็ได้ค่ะ เดี๋ยวดูเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ พี่ณัฐกับคุณน้ากำลังไปชมบ้าน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ หกโมงสองนาทีนะคะ หกโมงสองนาทีเรามาดูกันนะคะว่า บ้านสวนแหม่มณัฐ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด ไฟจะสว่างประมาณไหนนะคะ ไฟจะสว่างยังไงบ้าง เพราะว่าเขาต่อไฟแล้ว นี่จะเป็นสายไฟที่ต่อ ต่อจากต้นนี้ ต่อ เดี๋ยวเปิดแฟลชนิดนึงหรือเปล่า อ่า เปิดแสงออร่า ต่อจากต้นนี้ ดึงสายไปทางนี้ แล้วก็เอาไปไว้ตรงบ้านตรงนั้นนะคะ ไว้ตรงบ้านตรงนั้น อ่า แล้วก็นี่ อันนี้จะเป็นน้าอยู่ข้างบนนะคะ น้านม อ่า แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ เราไปชม เดี๋ยวเราไปชมกันว่าไฟข้างล่างสว่างขนาดไหนนะคะ เป็นไงคะน้านมไฟสว่างไหมคะ เขาแบ่ง เขาแบ่งแบบเปิดเป็นอันนั้นได้เนาะ เป็นไงคะพี่ณัฐไฟโอเคไหม อ่า เดี๋ยวจะไปชมค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ชั้นล่างนะคะคุณผู้ชม แสงสว่างก็มาถึงบ้านของเราแล้วนะคะ โอ้โห นี่ไฟสว่างจ้าเลยนะคะ ห้องทำงานนี่เราถ่ายตอนกลางคืนแล้วก็มีไฟฟ้าแล้ว ห้องนอนนะคะคุณผู้ชม นี่คุณน้ากำลังชมห้อง ห้องน้ำ อ่า นี่ก็จะเป็นไฟชั้นล่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะขึ้นไปชมข้างบนก่อน อ่า ตอนนี้คือไฟสว่างมาก แล้วเราก็จะเห็นวิวห้วยลำเชียงไกรเนี่ยค่ะ ยามค่ำคืนนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมข้างบนกันดีกว่านะคะ ว่าเปิดไฟแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่คือครั้งแรกของบ้านเราที่มีไฟค่ะ ขึ้นมาข้างบนนะคะคุณผู้ชม นี่คือยามค่ำคืนนะคะ พี่ณัฐไปอยู่ข้างบนแล้ว พี่ณัฐไม่เปิดข้างในเหรอ เปิดข้างในยัง แล้วแบบไปเปิดข้างในก่อน มันอยากเปิดข้างใน แต่แบบไม่เหยียบกระเบื้องหรอก นี่คือเขากำลังปูกระเบื้องนะคะ เขากำลังปูกระเบื้องชั้นระเบียงค่ะ อ่ะ เดี๋ยวแม่จะลองเข้าไปเปิดไฟสักน้อยหนึ่งนะคะ จะพยายามไม่กระทบอะไรโดยเด็ดขาด ลองเข้าไปข้างในก่อนนะคะ อ๋อ เขากวาดแล้ว เดี๋ยวเราต้องไม่เอารองเท้าเข้าไปเปื้อนๆ ไฟอยู่ตรงไหนเนี่ย อันนี้ช่างก็ลูกช่างเขามายา ว้าว พี่นัทบ้านเรามีไฟแล้วค่ะ พี่นัทแล้วตรงนี้เป็นรูอย่างเงี้ยเหรอคะ เนี่ยนะตรงนั้นน่ะเป็นรู
ได้ค่ะ
เป็นรูของประตูเหรอ
เออเวลาเวลาเราล็อกเนี่ย
อ๋อ มันก็จะต้อง พี่นัทเอารองเท้าแบบออกไปข้างนอกหน่อยค่ะ เคี้ยวพี่นัทเอาออกไปข้างนอกเลย เดี๋ยวทำร่วง เดี๋ยวทำร่วงเดินกระเบื้องไม่ต้องเอาเข้ามาหรอก เอาเข้ามาไหม
ปิดไปเดี๋ยวแมงเข้า
นี่นะคะ
เออ
ว้าว สวยจังเลย นี่ช่างเขาทำความสะอาดให้ด้วยนะเนี่ย ช่างก็ทำความสะอาดให้ด้วย อ่ะ เรายังไม่เปิดตรงนี้เลย ไปเปิดหน่อย ว้าว บ้านเรามีไฟแล้ว <laughs> บ้านเรามีไฟแล้ว
เนี่ยใส่ไฟไปตรงนี้
อันนี้เขายาแนว อ้าว ข้างในเขายังไม่ยาแนว ข้างในเขายัง แต่เขาทำเคาน์เตอร์แล้วนะพี่นัท เคาน์เตอร์ห้องน้ำเนี่ย เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรอ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้า
อ๋อตรงเสานี่ใส่ไฟอยู่ตรงเสานี่
ไหนดู สวยอ่ะ เดี๋ยวเราติดโซลาร์เซลล์ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมจ๊ะ
เราติด ข้างบนนั่นน่ะส่องไป
อืม แล้วใครไปติดให้เราน้าชายเหรอ ติดข้างบนเลยเหรอ ไอ้สีเหลืองนี่เอาออกได้ไหมคะ พลาสติก
ไม่ค่ะเขากำหนดลาย
หืม กำหนดลายเลย
กับ ลายนิวตันกับลายไฟ
เหรอ
เราได้รู้เส้นก็เป็น mark
อืมอืม
marker
เหรอ อืม นี่คือติดตั้งไฟเรียบร้อย นะคะ
สวยงามไหมคะ
งามค่ะ
เนี่ยไฟโซลาร์เซลล์ตรงนี้อีกดวงก็ได้อืม
อืม แต่ที่แน่ๆเนี่ยห้องนอนเนี่ยถูกใจ
ใจไหม
ไฟสีเนี้ยแหละใช่
ไฟสีนี้แหละที่ชอบ
ใช่เพราะว่าแบบไม่ชอบไฟสีเหลือง
มันก็สว่างตานะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย
ดีนะที่ไม่ติดตรงนี้ตรงนี้นอน
นี่ก็สว่างแล้วเออถูกแล้วเนี่ย
สว่างแล้วไว้นอน มันก็ไม่จ้ามากเท่าไหร่เพราะเราคิด
ตรงนี้เราไม่ติดไฟ ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่นัทอยู่ข้างบนก่อนนะ เดี๋ยวแหม่มจะไปถ่ายข้างนอกบ้านก่อนว่าถ่ายขึ้นมาแล้วไฟเขาจะสว่างประมาณไหน อันนี้คือ เรามีไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่นัทยืนตรงนี้หน่อย
ไปห้องน้ำได้ไหม ข้างใน
น่าก็ได้นะ เขาน่าจะเสร็จแล้วแหละ กระเบื้องเราก็สวยสีเนี้ย ลายหินอ่อน ไฟห้องน้ำเปิดแล้วใช่ไหมคะ อุ้ยพี่นัทตรงนั้นยังยังไม่ยาแนวนะ
อืม
ยังไม่ยาแนว ไฟห้องน้ำบ้านเราก็สว่างแล้วค่ะ ไฟทำงานแล้ว เดี๋ยวก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ นี่นะคะ ภายในบ้านของเราไฟสว่างจ้าแล้วค่ะ มาดูตรงนี้กัน กลางคืนนะคะ ตอนนี้อุปกรณ์ของกระเบื้องจะค่อนข้างเยอะนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแมมลงไปข้างล่างก่อน กระเบื้องที่เราปูค่ะ สีออกขาวๆ นวลๆ ประมาณนี้แบบสีเรียบๆ นะคะ เรียบๆ เสาไฟฟ้า เดี๋ยวมันจะลงไปดูข้างล่างก่อนนะคะว่ามองขึ้นมาจะเห็นความสว่างของบ้านประมาณไหน ลงไปข้างล่างดีกว่า บ้านเรามีไฟแล้ว สวยงามมากๆเลย นี่คือห้วยนะคะคุณผู้ชม นี่คือห้วยลำเชียงไกร ยามค่ำคืน แล้วเราก็มองมาที่บ้าน ทีนี้เดี๋ยวแบบไปลงไปดูไกลๆก่อนว่ามันเปิดไฟแล้วไฟสว่างหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆรอบๆอ่ะต้องมีโซลาร์เซลล์อีก ยังมืดอยู่เนาะ รอบๆเนี่ยจ้ะ เนี่ยแถวๆเนี้ย ต้องมีโซลาร์เซลล์เพิ่ม มันจะไปดู ตรงนี้จะมืดไป มันเดินมาตรงนี้ โอเค นี่คือไฟบ้านเรา ก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ